สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังไม่รู้นะครับว่ามือถือ Samsung ของเราเนี่ยสามารถนะครับตั้งชื่อบนหน้าจอล็อกมือถือของเราได้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปชมกันในคลิปเลยนะครับ
เริ่มแรกนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับเข้าไปที่การตั้งค่าของมือถือของเพื่อนๆก่อนนะครับ พอเราแตะเข้ามาที่การตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เลื่อนหานะครับคำว่านะครับ ล็อกหน้าจอนะครับ แบบนี้นะครับ ให้เพื่อนแตะเข้าไปนะครับ พอเราแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนนะครับ เลื่อนหานะครับ คำว่าข้อมูลติดต่อนะครับ ตัวนี้นะครับ ให้เพื่อนแตะเข้าไปนะครับ พอเราแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับ การตั้งค่านี้นะครับเขาจะมีไว้เพื่อนะครับ แสดงข้อมูลนะครับ เช่น เบอร์โทรของเรานะครับ หรือที่อยู่อีเมลนะครับ หรือหน้าจอล็อกนะครับ เพื่อให้สามารถติดต่อคุณได้นะครับ หากคุณทำมือถือหายนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ ต้องการจะใส่เป็นชื่อที่อยู่ของเรานะครับ หรือว่าเราจะตั้งชื่อเล่นๆอะไรก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะตั้งให้ดูนะครับ สมมุติผมพิมพ์ไปนะครับว่าช่องนะครับ Coco Smile นะครับ พอผมพิมพ์ชื่อช่องผมเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนนะครับ กดที่คำว่าเรียบร้อยได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะกลับไปดูที่หน้าจอล็อกของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะล็อกหน้าจอนะครับ พอผมกดหน้าจอล็อกมานะครับเนี่ยเพื่อนจะเห็นไหมครับ จะขึ้น คำว่าช่อง Coco Smile นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ต้องการจะใส่เป็น เบอร์โทรเราหรือว่าอะไรก็ได้นะครับ เวลาเราทำมือถือหายนะครับเผื่อจะมีคนเก็บมาคืนเรานะครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการตั้งชื่อมือถือของเราบนหน้าจอล็อกนะครับ
ถ้าเพื่อนๆลองทำตามคลิปนะครับ แล้วทำได้หรือไม่ได้นะครับ อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมไว้ด้านล่างวิดีโอนะครับ หรือว่าเพื่อนๆนะครับ จะมีคลิปอะไรแนะนำนะครับ อยากจะให้ผมทำนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างวิดีโอได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปนะครับ Coco Smile สวัสดีครับ